พายุคัลแมกีสุดท้ายแล้วหรือยัง กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศฉบับสุดท้ายของพายุคัลแมกีที่กำลังกระทบภาคเหนือภาคอีสานและภาคกลางตอนบนแต่คุณพร้อมรับมือกับฝนตกหนักและผลกระทบต่างๆที่อาจเกิดขึ้นไหม และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่ของคนมักลืมการเตรียมตัวล่วงหน้าเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ในวันที่ 8 พฤศจิกายน 68 กรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศฉบับที่ 19 และสุดท้ายเกี่ยวกับพายุคัลแมกี ซึ่งกำลังส่งผลกระทบต่อประเทศไทย พายุนี้เกิดจากหย่อมความกดอากาศต่ำที่อ่อนกำลังลงจากพายุดีเปรสชัน คัลแมกี ซึ่งปกคลุมบริเวณด้านตะวันตกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือตอนล่าง และคาดว่าจะเคลื่อนเข้าปกคลุมภาคเหนือในระยะต่อไป แต่ทำไมเราถึงต้องกังวล ด้วยอิทธิพลจากพายุนี้จะทำให้เกิดฝนตกหนักในบางพื้นที่ของภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางตอนบนระหว่างวันที่ 8-9 พฤศจิกายน 68 ซึ่งอาจนำไปสู่ความเสียหายที่รุนแรงเช่นน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและน้ำล้นตลิ่งโดยเฉพาะในพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านพื้นที่ลุ่มและพื้นที่น้ำท่วมขังดังนั้นประชาชนควรระวังอันตรายจากสถานการณ์เหล่านี้อย่างใกล้ชิด สำหรับเกษตรกรควรป้องกันและระวังความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นกับผลผลิตทางการเกษตรซึ่งอาจส่งผลต่อรายได้และการดำรงชีวิตของท่าน นอกจากนี้คลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันก็มีกำลังอ่อนลงโดยมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร แต่ในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นอาจสูงกว่า 2 เมตร ดังนั้นชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง จังหวัดใดบ้างที่จะได้รับผลกระทบวันที่ 8 พฤศจิกายน 68 ภาคเหนือ แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์สุโขทัยกำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกเพชรบูรณ์และตากภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เลยหนองบัวลำพูชัยภูมิและนครราชสีมาภาคกลางนครสวรรค์อุทัยธานีและชัยนาทภาคใต้ภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลในวันที่ 9 พฤศจิกายน 68 ภาคเหนือแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาและตาก คำถามสำคัญคุณเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์นี้ไว้ยังไงบ้างมีวิธีใดที่คุณคิดว่าจะช่วยลดความเสียหายจากฝนตกหนักได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดและสามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยา http://www.tmd.go.th หรือโทร 02399401213 และ 1182 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง